การเปลี่ยนแปลงปรัชญาว่ากำไรต้องมาก่อนกำไรอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ความปลอดภัยถ้าอนาคตอันใกล้เครื่องบินรุ่น Boeing 787 Dreamliner เกิดปัญหาเรื่องความปลอดภัยร้ายแรงเหมือนกับที่เกิดกับเครื่องบินรุ่น 737 MAX ขึ้นมาการบินไทยจะทำยังไงครับหรือว่ามัวแต่ฝันเฟื่องเรื่องค่าคอมมิชชั่น เรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นข่าวใหญ่ข่าวดังระดับโลกเลยครับท่านผู้ชมมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับบริษัทผู้ผลิตเครื่องบินพาณิชย์ยักษ์ใหญ่เบอร์ต้นๆของโลกนั่นคือบริษัท โบอิ้ง เป็นผู้ที่ผลิตเครื่องบินที่มีรายได้มากสุดในโลกและเป็นผู้ผลิตยุทโธปกรณ์ทางการทหารอันดับ 2 ของโลกผมเองได้ติดตามข่าวสารและความเป็นไปโบอิ้งอย่างยาวนานหลายปีโดยเฉพาะยิ่งในหลายเดือนที่ผ่านมามีอุบัติเหตุต่างๆเกิดขึ้นกับเครื่องบินโบอิ้งทีถึงขั้นว่ามันเริ่มส่งผลกระทบไปวงกว้างเพราะบนน่านฟ้าทั่วโลกนั้นมีเครื่องบินโบอิ้งทำการบินอยู่ถึง 10,000 กว่าเครื่องเรามาเริ่มที่อุบัติเหตุที่ฉาวโฉ่ที่สุดเมื่อต้นปีที่ผ่านมาคือวันที่ 5 มกราคม 2567 2 เดือนผ่านมา 5 โมงเย็นตามเวลาท้องถิ่นที่อเมริกาเครื่องโบอิ้งรุ่น 737 MAX 9 ของสายการบิน Alaska Airlines เที่ยวบินที่ 1282 มีผู้โดยสาร 171 คนลูกเรือ 6 คนเดินทางออกจากเมืองพอร์ตแลนด์รัฐโอเรกอนเพื่อมุ่งไปสู่เมืองออนทาริโอของแคลิฟอร์เนียไม่นานหลังจากเที่ยวบิน take off บินเหนือน่านฟ้ารัฐโอเรกอนไต่ระดับความสูงไปที่ 16,000 ฟุตเกิดเหตุระทึกขึ้นชิ้นส่วนสำคัญคือประตูฉุกเฉินบริเวณท้ายเครื่องบินท่านผู้ชมเชื่อไหมหลุดกลางอากาศรูโหว่ใหญ่ที่บริเวณด้านข้างลำตัวเครื่องบินตอนเกิดเหตุผู้โดยสารบอกว่าได้ยินเหมือนเสียงระเบิดแล้วหน้ากากออกซิเจนก็ร่วงมาโชคยังดีที่รายงานเบื้องต้นไม่มีผู้โดยสารนั่งอยู่บริเวณนั่งข้างประตูที่หลุดออกไปดังกล่าวนี่ถ้านั่งข้างประตูนี่หลุดไปทั้งตัวเองแล้วก็เก้าอี้ด้วยความประตูหลุดนั้นทำให้เด็กคนหนึ่งซึ่งนั่งแถวที่ 26 ถูกดูดแรงจนเสื้อผ้าขาดเสื้อผ้าดูดออกจากเครื่องบินไปแรงขนาดไหนแม่ของเด็กต้องจับตัวเด็กไว้เพื่อไม่ถูกลมดูดออกไปผู้โดยสาร3รายเจ็บเล็กน้อยสัมภาระของใช้ส่วนตัวผู้โดยสารบางรายถูกดูดออกไปนอกตัวเครื่องบินด้วยรายงานบางส่วนระบุว่าชิ้นส่วนที่หลุดออกไปเป็นประตูฉุกเฉินที่ไม่ได้ใช้งานแต่ถูกปรับให้เป็นหน้าต่างปกติอยู่ในช่วงท้ายลำกัปตันเที่ยวบินดังกล่าว Alaska Airlines สามารถนำเครื่องบินลงจอดฉุกเฉินสนามบินเดิมได้อย่างปลอดภัยในเวลา 17.27 นาฬิกาหลังจากขึ้นบินได้เพียง 21 นาทีจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญดังกล่าวทำให้คืนนั้นเองสายการบิน Alaska Airlines สั่งระงับบินเครื่องบินโบอิ้งรุ่น 737 MAX 9 ของสายการบินทุกๆลำขณะที่เกิดเหตุเครื่องบินลำดังกล่าวถือว่าใหม่มากเพิ่งเข้าประจำการได้แค่2เดือนบินครั้งแรก 15 ตุลาคม 2566 เหตุสะเทือนขวัญดังกล่าวทำให้องค์กรบริหารการบินอเมริกาหรือที่เรียกสั้นๆว่า FAA สั่งระงับการบินของเครื่องโบอิ้งรุ่น 737 MAX 9 ของทุกสายการบินเลยรวม 171 ลำท่านผู้ชมครับในอเมริกานั้นสายการบินที่ใช้เครื่องบิน Boeing Max 737 Max 9 เป็นหลักได้แก่ 2 สายการบินยักษ์ใหญ่คือ Alaska Airlines และ United Airlines ซึ่งมีเครื่องบินรุ่นดังกล่าวประจำฝูงบินรวมแล้วนับร้อยลำส่งให้เที่ยวบินที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวมีมากถึง 600 เที่ยวบิน กระทบถึงผู้โดยสารการเดินทางผู้โดยสารถึง 25,000 ราย สายการบินอื่นๆนอกจากสหรัฐใช้เครื่องบิน Boeing 737 Max 9 แล้วก็ยังมี Turkish Airlines ของตุรกี Copa Airlines สายการบินปานามาและ Aeromexico ของเม็กซิโก สายการบินทุกแห่งได้สั่งงดใช้งานเครื่อง Boeing รุ่น 737 Max 9 ดังกล่าว เพื่อตรวจสอบเครื่องบินเช่นกัน สายการบินไทยไม่มีใครใช้ ใน 8 มกราคมนายสรันเบญจนิรัตน์รองผู้อำนวยการสายพัฒนาเศรษฐกิจการบินสำนักงานบินพลเรือนของประเทศไทย เปิดเผยกรณีเครื่อง Boeing 737 Max 9 ว่าในส่วนประเทศไทยจากการตรวจสอบปัจจุบันค้นพบว่าไม่มีสายการบินในไทยให้บริการด้วยเครื่อง Boeing 737 Max 9 แล้วท่านผู้ชมครับ เมื่อเรามาดูข้อมูลของ Boeing 737 Max 9 ที่อยู่ทั่วโลกมีประมาณ 215 ลำ แต่ผมอยากจะแนะนำว่าแม้จะไม่ใช่ Boeing 737 Max 9 แต่ได้ยินว่า Boeing 737 ท่านผู้ชมก็ไม่ควรนั่งแหละให้หลีกหนีซะเวลาจองตั๋วเครื่องบินให้ดูเที่ยวบินแล้วให้ดูว่าเป็นประเภทเครื่องบินของ flight หรือเที่ยวบินนั้นๆที่เราจองไว้เขาใช้เครื่องบินรุ่นอะไร ถ้าเป็นเครื่องบินรุ่น Boeing 737 Max ไม่ว่าจะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ถ้าเป็น Boeing 737 Max ให้หลีกเลี่ยงซะหรือเปลี่ยน flight ไปเลย ไม่ต้องไปเสียดายนะผู้ชม อเมริกานั้นท่านผู้ชมรู้ว่าถึงขั้นที่ว่าอดีตนักบินคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมการบินจำนวนไม่น้อยนั้น เมื่อถูกตอนที่จองจะดูรายละเอียดว่าเที่ยวบินที่จองไม่ได้ทำการบินด้วย 737 Max เขาจะเปลี่ยนเครื่องบินโดยกระทันหัน หลายคนยอมทิ้งตั๋วไปเลย แล้วเปลี่ยนเที่ยวบินเป็นเครื่องบินลำอื่นแทนยอมเสียเงินเสียเวลา เพราะอะไรท่านผู้ชม คนในอุตสาหกรรมการบินพวกนั้นถึงต้องทำขนาดนั้น พวกเขาตอบกลับมาง่ายๆว่าชีวิตพวกเราสำคัญกว่า Boeing 737 ระบบ Max นั้นมีประวัติเคยเกิดเหตุตกมาแล้ว2ครั้งติดกัน มีผู้เสียชีวิต 350 คน ครั้งแรกของ Lion Air เที่ยวบินที่ 610 ตกเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2561 เที่ยวบินที่ 610 ตกลงไปในทะเลชวา 13 นาทีหลังจากบินขึ้นจากท่าอากาศยานนานาชาติซูการโนฮัตตาในกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย เที่ยวบิน 1610 เป็นเที่ยวบินในประเทศเดินทางจากท่าอากาศยานเดปาตืออาเมียร์เมืองบังการปีนัง มีคนเสียชีวิตทั้งหมด 189 คน เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินที่ร้ายแรงที่สุดของ Boeing 737 Max
ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับ เมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม
แล้วก็ โบอิ้ง เพิ่งจะส่งมอบ Lion Air 2 เดือนก่อนที่เครื่องบินจะตก ครั้งที่ 2 Ethiopian Airlines เที่ยวบิน 302 เกิดเหตุเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2562 ภายหลังจากเกิดเหตุการณ์แรกไม่ถึง 5 เดือน ตกหลังจากขึ้นบินที่สนามบินอาดิดัสอาบาบา เมืองหลวงเอธิโอเปียได้เพียง 6 นาที คนเสียชีวิต 157 คน เครื่องบิน Max Boeing Max 8 ลำดังกล่าวถูกส่งมอบเอธิโอเปียแอร์ไลน์ประมาณ 4 เดือนก่อนเกิดเหตุ หลักฐานที่ได้รับจากจุดเกิดเหตุระบุว่าขณะที่เครื่องบินตก เครื่องบินถูกกำหนดค่าให้กดหัวลง คล้ายกับ Lion Air เที่ยวบินที่ 610 กำหนดค่าเลยแล้วนักบินไม่สามารถจะทำอะไรได้ ให้กดหัวลงทันที นักบินใช้ระบบ manual ก็ใช้ไม่ได้ 2 เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีการสั่งระงับการบิน Boeing 737 MAX ทั่วโลก สอบสวนหาสาเหตุการตก ประเทศจีนเป็นประเทศแรกที่ระงับการบินของ 737 MAX ตามมาด้วยอินโด สิงคโปร์ ตามมาด้วยสิงคโปร์ อินเดีย ตุรกี เกาหลีใต้ สหภาพยุโรป ออสเตรเลีย และมาเลเซีย องค์กรบริหารการบินแห่งชาติอเมริกา FAA เป็นหนึ่งในประเทศสุดท้ายที่ระงับการบินของ Boeing 737 MAX Boeing ต้องใช้เวลาหลายปีในกอบกู้ชื่อเสียงบริษัทตัวเองและเครื่องบินรุ่น 737 นี้ MAX เกิดเหตุรัวๆเกิดขึ้นมาอีกท่านผู้ชม ความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรก Boeing รุ่น 737 MAX 9 ของสายการบิน阿拉斯ก้าเที่ยวบิน 1282 ประตูหลุดเป็นปฐมบทของวิกฤตความปลอดภัย ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อความน่าเชื่อถือของ Boeing เท่านั้น หลังจากนั้นแล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจาก Boeing อีกหลายๆแบบเป็นทีๆ 7 มีนาคม 2567 เกิดเหตุล้อหลังด้านซ้ายของเครื่องบิน United Airlines เที่ยวบิน 35 ร่วงลงจากเครื่องบินหลังจากขึ้นจากซานฟรานซิสโกไม่นาน เครื่องบินดังกล่าวเป็นเครื่องบิน Boeing 777-200 ที่กำลังออกเดินทางจากเมืองซานฟรานซิสโกไปยังเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น นักบินต้องบังคับเครื่องบินไปลงจอดฉุกเฉินที่นครลอสแองเจลิส 4 วันต่อมา 11 มีนาคมเกิดเหตุที่ทำให้มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บถึง 50 ราย หลังจากเครื่องบิน โบอิ้ง 787-9 Dreamliner ซึ่งการบินไทยเพิ่งสั่งซื้อเข้ามาหลายต่อหลายลำ ของสายการบินลาทัมแอร์ไลน์ของชิลีเที่ยวบิน LA 800 กำลังพาผู้โดยสาร 263 คนออกเดินทางจากเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียไปยังเมืองโอ๊กแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์เครื่องบิน โบอิ้ง 787-900 เกิดการตกวูบและลำตัวเครื่องร่วงอย่างรุนแรงคล้ายกับตกหลุมอากาศถึงแม้นักบินจะควบคุมสถานการณ์ได้และจอดที่ปลายทางอย่างปลอดภัยเหตุการณ์ดังกล่าวมีผู้บาดเจ็บถึง50 คนในจำนวนนี้ 12 คนต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลหลังจากที่เครื่องบินลงจอดแล้วหลังจากนั้นอีก 2 วันท่านผู้ชมครับเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งเที่ยวบิน UA 380 สายการบิน United Airlines ประสบภาวะน้ำมันรั่วขณะที่กำลังเดินทางจากเมืองซิดนีย์ออสเตรเลียไปยังนครซานฟรานซิสโกสหรัฐจนต้องเลี้ยวกลับมาจอดที่ต้นทางท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าหลังนั้นอีก 2 วัน 15 มีนาคมเครื่องบินโบอิ้งรุ่น 737-800 เที่ยวบินไป UAL 433 สายการบิน United Airlines จากซานฟรานซิสโกแคลิฟอร์เนียลงจอดสนามบินเมดฟอร์ดมลรัฐโอเรกอนโดยชิ้นส่วนภายนอกเครื่องบินเป็นแผงอยู่ใต้เครื่องบินเป็นจุดที่ปีกบรรจบกับลำตัวหลุดและหล่นหายไปมีร่องรอยความเสียหายอย่างชัดเจนในช่วงเวลาที่เครื่องบินโบอิ้งประสบปัญหาทีๆกันเนี่ยเวลาเดียวกันนั้นสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติสหรัฐ FAA ซึ่งผมจะใช้ชื่อย่อว่า FAA แล้วกันนะฮะเผยผลตรวจสอบสาเหตุตัวเครื่องบินสายการบิน阿拉สก้าหลุดไปเมื่อต้นปีพอดีผลออกมาท่านผู้ชมครับที่เขาตรวจสอบมาทำให้ทุกคนตะลึงหมดกับวงการบินทั่วโลกจากรายงานข่าวของสำนักข่าว CNBC ระบุว่าผู้ตรวจสอบ FAA พบว่าจากการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ทั้งหมด 89 ครั้งท่านผู้ชมรู้ว่า โบอิ้ง ผ่านเพียง 56 ครั้งไม่ผ่านถึง 33 ครั้งนี่คือความปลอดภัยของเครื่องบินท่านผู้ชมไม่ผ่านครั้งเดียวก็เหนื่อยแล้วนี่ไม่ผ่านทั้ง 33 ครั้งการตรวจสอบภายใน FAA จากรายงาน New York Times ว่าปัญหาส่วนใหญ่ที่ผู้ตรวจสอบได้เจอปัญหาเหล่านี้จัดอยู่ในหมวดหมู่ของความล้มเหลวในการปฏิบัติตามกระบวนการผลิตที่ผ่านการรับรองความล้มเหลวในการเก็บรักษาเอกสารขั้นตอนการควบคุมคุณภาพอย่างเหมาะสมนอกจากนี้แล้วนะครับ FAA ยังได้ดำเนินการตรวจสอบบริษัท Spirit Aerosystem ซึ่งเป็นผู้ผลิตลำตัวเครื่องบิน Boeing 737 MAX รวมทั้งสิ้น 13 ครั้ง 13 ครั้งมีแค่ 6 ครั้งผ่านกฎเกณฑ์ 7 ครั้งไม่ผ่านประเด็นท่านผู้ชมครับปัญหาเรื่องคุณภาพในการออกแบบผลิตประกอบเครื่องบินโบอิ้งหนึ่งในผู้บุกเบิกอุตสาหกรรมการบินของอเมริกาของโลกยังเป็นยักษ์ใหญ่ในการผลิตเครื่องบินทางการทหารยุทโธปกรณ์หลายอย่างตั้งแต่ก่อตั้งขึ้นมาแล้วนายวิลเลียมอีโบอิ้งเมื่อ108 ปีที่แล้วหรือในปีพ.ศ. 2550 2459 โบอิ้งได้ให้ความสำคัญกับคุณภาพความปลอดภัยความเป็นเลิศทางด้านวิศวกรรมมาเป็นอันดับแรกไม่ว่าจะเป็นกระบวนการออกแบบการผลิตและการขายวัฒนธรรมดังกล่าวนั้นดำรงมาตลอดหลายสิบปีจนกระทั่งจุดเปลี่ยนเมื่อปี 2540 หรือ 27 ปีที่แล้วเมื่อโบอิ้งเข้าไปเทคโอเวอร์บริษัทผู้ผลิตเครื่องบินยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งคือบริษัท McDonnell Douglas ตัวย่อ MD ด้วยเงินกว่า 13,000 ล้านดอลลาร์หลังจากเทคโอเวอร์แล้วปรัชญาด้านความเป็นเลิศด้านวิศวกรรมของโบอิ้งถูกกลืนไปด้วยแนวคิดที่กำไรต้องมาก่อนของ McDonnell Douglas มีคำกล่าวที่ติดตลกว่าดีลการเทคโอเวอร์เมื่อปี 2540 นั้นไม่ใช่ดีลกับ โบอิ้ง เทคโอเวอร์ McDonnell Douglas แต่เป็น McDonnell Douglas เทคโอเวอร์ โบอิ้ง ด้วยเงินของ โบอิ้ง ต่างหากเมื่อปรัชญาแนวความคิดแนวทางการดำเนินงาน โบอิ้ง เปลี่ยนไปมีการตัดทอนและตำแหน่งวิศวกรในบริษัทลงไปอย่างมากคือหลักการของ ระบบทุนนิยมคือลดค่าใช้จ่ายนอกจากนี้นะปี 2544 คศ 2001 ยังมีการย้ายสำนักงานใหญ่จากเมืองซีแอตเทิลมลรัฐวอชิงตันทางภาคตะวันตกของอเมริกาไปยังเมืองชิคาโกมลรัฐอิลลินอยส์ในแถบตอนกลางด้วยเหตุผลลึกๆว่าผู้บริหารโบอิ้งในเวลานั้นต้องการเปลี่ยนที่ทำงานหนีจากโรงงานผลิตโบอิ้งในเมืองเอเวอเรสต์ใกล้ๆเมืองซีแอตเทิลที่มันมีบรรดาพนักงานที่เป็นนักวิศวกรรมรวมตัวกันอยู่จำนวนมากไปอยู่ที่อื่นเพื่ออะไรไหมท่านผู้ชมเพื่อตัดสินใจในด้านธุรกิจได้ง่ายคือไม่ต้องไปดูการก่อสร้างละและสะดวกสบายยิ่งขึ้น2 ปีที่แล้วก่อน 2565 โบอิ้งย้ายสำนักงานใหญ่อีกครั้งจากชิคาโกไปอยู่ที่อาร์ลิงตันมลรัฐเวอร์จิเนียทางซีกตะวันออกสหรัฐใกล้ๆกับกรุงวอชิงตันดีซีการเปลี่ยนแปลงปรัชญาว่ากำไรต้องมาก่อนกำไรอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ความปลอดภัยในเวลาหลายสิบปีต่อมาจึงก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมเครื่องบินโบอิ้ง737 MAX ตก 2 ครั้งในปี 2061 และ 2062 นอกจากนี้จนถึงปัจจุบันส่งผลให้เครื่องบินโบอิ้งเกิดอุบัติเหตุแบบวันเทนวันทำให้ต้นปี 2067 เป็นต้นมาราคาหุ้นโบอิ้งตกลงถึง 25% มันมีอดีตพนักงานโบอิ้งซึ่งเป็นจอมแฉเรื่องปัญหาความปลอดภัยพอแฉเสร็จตัวเองก็ตายนายจอห์นมิเชลบาร์เนตเป็นอดีตพนักงานที่ทำงานในโรงงานแห่งหนึ่งของโบอิ้งเมืองชาร์ลสตันรัฐแคลิฟอร์เนียทำมาตั้ง 32 ปีท่านผู้ชมตั้งแต่ 2528 เกษียณปี 2560 ในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายควบคุมคุณภาพเขาดูแลเรื่องการควบคุมคุณภาพโดยโรงงานที่ชาร์ลสตันแคลิฟอร์เนียที่บาร์เนตเป็นโรงงานผลิตเครื่องบินโบอิ้งรุ่น 787 Dreamliner ซึ่งเป็นเครื่องบินหรูที่สายการบินขายสายการบินต่างๆทำการบินครั้งแรกเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วในปี 2554 ประเด็นคือหลังเกษียณอายุแล้วเนี่ยนายบาร์เนตรู้เรื่องราวปัญหาต่างๆมากมายก็ได้ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อสำนักงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยเกี่ยวกับประเด็นปัญหาและความปลอดภัยในการออกแบบผลิตและประกอบเครื่องบินโบอิ้งทว่าหลังจากสอบสวนอยู่เกือบ 4 ปีหน่วยงานดังกล่าวก็ตัดสินว่าโบอิ้งไม่ได้ทำความผิดหรือบกพร่องอะไรด้วยเหตุนี้นายบาร์เนตอุทธรณ์คำตัดสินดังกล่าวซึ่งยังคงค้างอยู่ในเดือนมีนาคมคือเดือนนี้ระหว่างยื่นเรื่องร้องเรียนปัญหาความปลอดภัยความบกพร่องปัญหาทุจริตภายในบริษัทนายบาร์เนตยังได้เดินสายออกสื่อขึ้นเวทีต่างๆเป็นจำนวนมากจนเจ้าตัวได้รับรางวัลพลเมืองที่มีความกล้าหาญในปี 2562 บาร์เนตอ้างว่าผู้โดยสารบนเครื่องบิน 787 Dreamliner อาจจะขาดออกซิเจนได้ถ้าห้องโดยสารเกิดอุบัติเหตุและสูญเสียแรงกดดันอากาศเขากล่าวว่าการทดสอบชี้ว่าระบบออกซิเจนมากถึง1 ใน 4 อาจจะประสบปัญหานอกจากนี้เขายังอ้างว่าชิ้นส่วนที่มีข้อบกพร่องนั้นจงใจติดตั้งเข้ากับเครื่องบินในสายการผลิตที่โรงงานโบอิ้งแห่งหนึ่งนอกจากนี้บาร์เนตยังระบุด้วยว่าโบอิ้งเร่งกระบวนการผลิตเครื่องบินเพราะว่าทำไมมันต้องการทำกำไรก่อนเพราะมีคนสั่งเครื่องบินมากกว่าสายกำลังผลิตสามารถจะผลิตได้ก็เลยต้องเร่งก่อนไม่ให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยมากเท่าที่ควรเมื่อเขาเอาประเด็นปัญหานี้ชี้แจงร้องเรียนต่อผู้บริหารแต่ได้รับการปฏิเสธไม่ได้รับการตอบสนองหรือแก้ไขใดๆจากข้อกล่าวหาดังกล่าวบริษัทโบอิ้งก็ปากแข็งเสียงแข็งดื้อรั้นมาตลอดหลายปีที่ผ่านมานายบาร์เนตต่อสู้หัวชนฝามาตลอดเช่นกันโดยวันเขามีนัดต้องให้ปากคำต่อศาลเพิ่มเติมวันที่ 9 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมาหลังเขาดำเนินการฟ้องร้องบริษัทโบอิ้งฐานทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงและขัดขวางการกระทำงานของตัวเองด้วยเหตุนี้ในช่วงหลายปีหลัง ยิ่งเครื่องบินโบอิ้งประสบอุบัติเหตุถี่ขึ้นเท่าไหร่คำเตือนของนายจอห์นบาร์เน็ตก็ยิ่งดังมากขึ้นเท่านั้นจนกระทั่งท่านผู้ชมรู้มาว่าวันที่เขาต้องขึ้นศาลเพื่อให้ปากคำในวันที่เสาร์มีนาคมที่ผ่านมามีรายงานว่ามีคนพบศพนายจอห์นบาร์เน็ตวัย 62 ปีเสียชีวิตในรถตัวเองจากที่ลานจอดรถของโรงแรมที่เขาพักอยู่ในชาร์ลสตันเคาน์ตี้มลรัฐเซาท์แคโรไลนาสหรัฐผลของการชันสูตรศพอ้างว่าเขาทำร้ายตัวเองประเด็นครับท่านผู้ชมในหน้าสื่อตะวันตกและสื่อสังคมออนไลน์ทั่วโลกท่านผู้ชมรู้ไหมไม่มีใครเชื่อว่านายบาร์เน็ตฆ่าตัวตายในวันที่เขาต้องไปขึ้นศาลจากคดีความกับโบอิ้งทุกคนตั้งข้อสงสัยว่าบริษัทโบอิ้งมีส่วนเกี่ยวข้องใดหรือไม่การเสียชีวิตพนักงานที่ออกมาเปิดโปงและชี้เป้าถึงปัญหาร้ายแรงด้านความปลอดภัยบริษัทท่านผู้ชมครับมีคนในวงการบินตั้งข้อสังเกตกับผมว่าอย่าลืมนะว่าโบอิ้งไม่ใช่บริษัทผลิตเครื่องบินพาณิชย์อย่างเดียวแต่เป็นผู้ผลิตเครื่องบินทหารยุทโธปกรณ์ทางทหารรายใหญ่ของโลกด้วยด้วยเหตุนี้รัฐบาลสหรัฐจะไม่ยอมให้โบอิ้งถูกเปิดโปงและสูญเสียความเชื่อมั่นไปมากกว่านี้นอกจากนี้แล้วท่านผู้ชมครับจากวิกฤตต่างๆที่รุมเร้าโบอิ้งทำให้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานายเดฟคาลฮูนประธานกรรมการบริหารบริษัทได้ประกาศลาออกพร้อมผู้บริหารอีกเซตใหญ่เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ต่างๆและวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นกับบริษัทสิ่งที่น่าสนใจคือและกรณีเรื่องอื้อฉาวโบอิ้งมาเกี่ยวข้องอะไรกับประเทศไทยและพวกเราประเด็นคือเดือนที่ผ่านมาหรือเดือนกุมภาพันธ์ผู้บริหารการบินไทยเพิ่งแถลงว่า
ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับ เมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม
บริษัทการบินไทยพร้อมบริษัทโบอิ้งและ GE Aerospace จับมือร่วมกันหา โบอิ้ง 787 Dreamliner ลำใหม่ท่านผู้ชมครับ 45 ลำ พร้อมเครื่องบินเครื่องยนต์ GEnx รวมทั้งสิทธิในการจัดหาเครื่องบินเพิ่มเติม สูงสุดรวมเป็น 80 ลำในงานสิงคโปร์แอร์โชว์ 2024 ท่านผู้ชมครับ ไอ้โบอิ้ง Dreamliner 787 45 ลำ จะเข้าประจำการในฝูงบินการบินไทยโดยจะเริ่มทยอยส่งมอบให้ตั้งแต่ปี 2570 ภายในกรอบระยะเวลา 10 ปีท่านผู้ชมครับผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับถึงค่าคอมมิชชั่นเพราะมันมีอยู่แล้วเพราะเคยพูดมาหลายครั้งแล้วผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ดีกว่าผมเข้าใจว่าหลังจากผ่านวิกฤตโรคระบาดการบินไทยมีฝูงบินไม่พอเพียงการบินผู้บริหารต้องเพิ่มจำนวนฝูงบินด้วยเหตุนี้ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาปิยะสวัสดิ์อมรนันท์ประธานคณะผู้บริหารแผนฟื้นฟูกิจการบริษัทการบินไทยเปิดเผยถึงแผนการฟื้นฟูเครื่องบินว่าจะเพิ่มเป็น 79 ลำรับมอบ 9 ลำได้แก่ Airbus 350 6 ลำ Airbus 330 2 ลำและ Boeing 787 1 ลำ 2,569 ฝูงบินก็อีก 2 ปีข้างหน้า 3 ปีจะเพิ่มเป็น 90 ลำ ขณะที่บริษัทได้บรรลุข้อตกลงการจัดหาเครื่องบิน Boeing 787 Dreamliner จำนวน 45 ลำ พร้อมกับสิทธิการจัดหาเพิ่มอีก 35 ลำ เพื่อประจำการในฝูงบินตั้งแต่ปี 2570 ถึง 2576 เป้าหมายในปี 2577 ก็คืออีก 10 ปีข้างหน้า การบินไทยจะมีฝูงบินจำนวน 134 ลำ เทียบกับช่วงก่อนโควิดมีฝูงบินจำนวน 103 ลำ ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชม คุณปิยะสวัสดิ์นี่ต้องถือว่าผู้เชี่ยวชาญการจัดหาเครื่องบิน จริง ๆ แล้วรอบที่แล้วคุณปิยะสวัสดิ์เป็นดีๆการบินไทยช่วงปี 2552-54 ในยุคที่พรรคประชาธิปัตย์เรืองอำนาจในสมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในช่วงปลายสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ที่ประชุมครม.ในเดือนเมษายน 2554 เคยอนุมัติการจัดหาเครื่องบินปี 2554 ถึง 2565 11 ปีจำนวนท่านผู้ชมครับ 75 ลำวงเงิน 457,000 ล้านบาทของการบินไทย ซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมเอา 3% คูณเข้าไป นั่นคือค่าคอมมิชชั่นโดยรวม แล้วจะ kickback กลับมาที่ผู้บริหารการบินไทยอีก 1% จาก 3% ก็เหลือแค่ 2% ผู้บริหารการบินไทยได้ 1% 1% ของ 457,000 ล้านบาทก็คือ 4,570 ล้านบาท อย่ามาอ้างกับผม อย่ามาเที่ยวตีฆ้องร้องป่าวว่าไม่มีค่าคอมมิชชั่น คุณตอแหลใครคุณตอแหลไปอย่ามาตอแหลผม มายุคนี้ท่านผู้ชมครับ คุณปิยะสวัสดิ์กลับมาคุมแผนฟื้นฟูการบินไทยอีกครั้ง รัฐบาลแทบไม่มีอำนาจในการสั่งซ้ายหันขวาหันการบินไทยอีกแล้ว คุณปิยะสวัสดิ์ก็วางแผนเหมือนเดิมจัดหาเครื่องบินไปอีก 10 ปีจากนี้ไปถึงปี 2076 ที่น่าสนใจคือการจัดหารอบนี้คุณปิยะสวัสดิ์เทไปที่การจัดหาเครื่องบินจากบริษัทโบอิ้งมากถึง 80 ลำล็อตแรกลงนามไปแล้วว่าจะซื้อ 45 ลำเป็นเครื่องรุ่น โบอิ้ง 787 Dreamliner และออปชั่นเพิ่มเติมอีก 35 ลำ ทั้งที่โบอิ้งในรอบหลายปีที่ผ่านมาประสบปัญหาเรื่องความปลอดภัยความเชื่อมั่นอย่างหนัก เพราะเหตุใดคุณปิยะสวัสดิ์กับผู้บริหารการบินไทยยุคนี้ยังให้ความเชื่อมั่นโบอิ้งเป็นอย่างมากทำไมโบการบินไทยในยุคนี้ไม่กระจายความเสี่ยงในการจัดหาเครื่องบินใหม่จาก Airbus ที่มีปัญหาน้อยกว่าบ้าง หรือผู้บริหารการบินไทยบางคนสนิทสนมกับแอร์โบอิ้งมากกว่า ส่วนนายหน้าของ Airbus นั้นไม่สนิทสนมเลยแม้แต่นิดเดียว ความกังวลนี้ทำให้ผมต้องหยิบยกเรื่องนี้มาพูดถึง แล้วกล่าวเตือนคือวิกฤตของบริษัทโบอิ้งเกิดขึ้นมาต่อเนื่องยาวนานกว่า 10 กว่าปี โดยเฉพาะวิกฤตที่เกิดขึ้นเกิดจากรากฐานและปรัชญาการบริหารของโบอิ้งที่เปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือยึดถือกำไรเป็นหลัก ส่วนคุณภาพและความปลอดภัยนั้นเป็นรองด้วยเหตุนี้ปัญหาของโบอิ้งคงจะยังไม่สามารถแก้ไขลุล่วงภายในระยะเวลารวดเร็วแม้จะมีการเปลี่ยนผู้บริหารระดับสูงก็ตาม ผมตั้งคำถามถามอย่างนี้นะครับ ถ้าอนาคตอันใกล้เครื่องบินรุ่น โบอิ้ง 787 Dreamliner เกิดปัญหาเรื่องความปลอดภัยร้ายแรงเหมือนกับที่เกิดกับเครื่องบินรุ่น 737 MAX ขึ้นมา แล้วมีเหตุที่ทำให้ โบอิ้ง 787 Dreamliner ทุกลำต้องหยุดการบินชั่วคราวดังที่นายจอห์นบาร์เน็ตเขาออกมาเคลื่อนไหวและกล่าวเตือนเอาไว้ก่อนเสียชีวิตการบินไทยจะทำยังไงครับ จากความเสี่ยงอันสูงลิ่วนี้ผู้บริหารการบินไทยยุคนี้ได้คิดถึงบ้างหรือเปล่า และคิดหาทางแก้ไขว่าอย่างไร ช่วยตอบผมทีหรือว่ามัวแต่ฝันเฟื่องเรื่องค่าคอมมิชชั่น
ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับ เมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม